สวัสดีครับวันนี้ทุกท่าน วันนี้จะขอเป็นคลิปสั้นๆเจ้าของสโลแกนที่สวนบ้านสวนอรพันธ์ ทำเกษตรแบบคนขี้เกียจ อิงธรรมชาติเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ พยายามจะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ยกเว้นพวกปุ๋ยคอกผมก็จะใส่บ้าง น้ำจุลงจุลินทรีย์ผมก็ทำไว้แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ ผมจะเน้นจากเรื่องราวธรรมชาติมากกว่า วันนี้ก็มาแนะนำสั้นๆ คือการทำแบบยั่งยืน ของผม เหมือนผมยกตัวอย่างวันนี้จะขอยกตัวอย่างต้นแมงลัก ยกตัวอย่าง วันนี้ถ่ายให้ดูแค่ต้นแมงลักอย่างเดียวแต่ก็จะมีต้นที่คล้ายคลึงกับเขาเช่นต้นกะเพรา ต้นโหระพาก็ จะให้ผลผลิตที่ไม่ต่างกัน ซึ่ง ทำไมผมถึงบอกว่าผมทำแบบยั่งยืนทำแบบคนขี้เกียจ ท่านมาดูตัวอย่าง ง่ายๆสั้นๆ เดี๋ยวลูกน้องผมก็จะอธิบายเหมือนเดิมครับเขาก็เวลาทำสวน เนี่ยทำไมถึง บางท่านมาคอมเมนต์ว่าไม่กลัวงูอ่ะปล่อยหญ้าไว้รกเยอะแยะ ลูกน้องผมทุกตัวครับนี่ เขาก็จะมาสแกน มาสแกนพื้นที่ให้ผมก่อน มาคุยถึงแมงลักต่อครับ วิธีแบบยั่งยืนของผม เนี่ย ท่านสังเกตดูเนี่ยอันนี้คือ ดอกที่เขาแห้งแล้วมีเมล็ดเต็มแล้ว หลังจากเมล็ดเต็มผมก็จะตัดพวกนี้แหละครับ ตัดเมล็ดพวกนี้ นั่น <laughs> เนี่ย เขาก็จะไปสแกนงูสแกนสัตว์พิษให้ผม เขาก็จะเจอก่อนอ่ะมาคุยกันต่อโอ้ลูกน้องผมเยอะเหลือเกินสี่ตัวครับ ในคลิปแนะนำผมก็แนะนำชื่อไปหมดทุกตัวแล้ว มาดูตัวนี้ค่อนข้างชัดเจน ผมก็จะตัดพวกนี้ครับเนี่ย อันนี้คือผมตัดไปสามสี่รอบแล้ว พวก ไม้ ไม้พวกนี้เป็นไม้ล้มลุก แต่ว่าเขาก็อยู่ได้นานครับผมตัดแต่งกิ่งหลายรอบเขาก็ยิ่งแทงยอดใหม่ ก็คือคลิปที่แล้วผมแนะนำสำหรับใครจะทำขายครับ ถ้ามันมีต้นใหญ่ท่านไม่ต้องไปโค่นทิ้งอะตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็จะเนี่ยสังเกตดูเนี่ยเขาจะก็จะแทงแขนงออกมาเต็มเลยครับ ให้เรามันขยันตัดเป็นเป็นโซนๆไปแล้วก็เก็บเป็นโซนไปพอขึ้นมาเป็นโซนก็สลับเป็นอาทิตย์ก็ได้ แต่ผมวันนี้ผมก็จะมาตัดแต่ง ถอนหญ้าแล้วก็ผมจะเอาพวกนี้ไปโปรยที่ให้เต็มสวนไปเลยโปรยไปเรื่อยๆมาดูผมทำแบบลืมแล้วก็ทิ้งว่าทำไมถึงมันยั่งยืน ต่อให้ต้นนี้ตายไป ก็มีต้นใหม่ขึ้นมาสังเกตเห็นไหมล่ะครับเนี่ย ลูกเขาเยอะแยะไปหมดเลยครับ ที่เขางอกออกมาใหม่ หลังจากได้ฝนเขาก็แทง แตกมาเยอะแยะเลย ผมก็จะทิ้งไว้นี่ให้เขาขึ้นไป เก็บกินทันก็ทันไม่ทันผมก็เหมือนเดิมครับ ขยายไปให้ทั่วสวนให้คุมสวนไปเลย ผมชอบในกลิ่นของเขา เวลาเดินผ่านเวลารดน้ำต้นไม้กลิ่นเขาจะหอมเขาเตะจมูกผมมาก วิธีการง่ายๆ มาดูทำไมผมถึง ไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยอะไร แต่ว่าต้นไม้ของผมก็ยังโตได้ อันนี้คือวัชพืชที่ผม ถอนวันนี้ ประโยชน์ของวัชพืชพวกนี้ ที่ผมปล่อยหญ้าปล่อยพวกไอ้นี้ให้มันขึ้น นี่แหละครับคือประโยชน์ของมัน ผมก็จะทิ้งให้มันย่อยสลายไปเองนี่แหละ ไม่ต้องใช้จุลินทรีย์ให้ช่วยเร่งให้มันย่อยสลาย เดี๋ยวจุลินทรีย์จากธรรมชาติเขาก็จะจัดการกันเอง ใบพืชบางต้นบางอย่างที่ปลาผมคิดว่าปลากินได้ ผมก็จะเอาไปโยนลงน้ำให้ปลามันกินบ้าง แล้วก็ ให้ย่อยสลาย ผมก็จะวางไว้เนี่ยข้างๆลำต้นพวกนี้เหมือนเหมือนหญ้าพวกนี้ ผมก็จะถอนทิ้งไว้เนี่ยแหละ ไม่ต้องไปไกล เดี๋ยวเขาก็จะจัดการกันเอง ก็ประมาณนี้ครับประโยชน์ ง่ายๆ ทำแบบ สไตล์ ขี้เกียจขี้เกียจแต่ให้เรียนรู้ธรรมชาติของบ้านสวนอรพันธ์ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาดู คลิปสั้นๆ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ คนที่ทำสวนสไตล์เดียวกัน ไม่เน้นความสวยงามครับ จะบอกว่าเน้นขี้เกียจก็ แล้วแต่บุคลิกของท่าน ไม่เน้นสวยงาม ผมเน้น ออกซิเจนให้โลก เน้นปลูกต้นไม้ให้โตก่อน ที่เหลือค่อยตัดแต่ง ค่อยทำสวนทีหลัง ให้ต้นไม้มันโตก่อน เราจะได้รู้ว่าแนวแนวเราจะไปทางไหน แต่สำหรับท่านที่จะทำสวยงามตั้งแต่แรกเริ่มก็ไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนจากกันครับ ถ้า ท่านมีเวลามีแรงงานมีอะไรที่มันพร้อม หรือมันอยู่ที่จริตของคนครับ ถ้าคนชอบความสวยงามชอบเรียบร้อยเขาก็ทำมาตั้งแต่แรก แต่สำหรับผมผมพูดทุกคลิปผมเป็นคนขี้เกียจผมก็ทำสไตล์ขี้เกียจให้ธรรมชาติมันจัดการกันเอง อยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด ให้ตัวเองสบายที่สุดว่างั้นเถอะ ก็ฝากกดติดตามเหมือนเดิมครับ เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมาก สวัสดีครับผม